ใส่ผงคะแนวนะคะแบบผงอบเชยเนาะใส่ผงอบเชยโรยผงอบเชยแล้วก็จะราดน้ำผึ้งนะคะ จะราดน้ำผึ้ง ราดน้ำผึ้งแล้วเราก็จะโรยผงอบเชยนะคะ นะคะ ก็จะหอมมากของผงอบเชย เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารเช้าของเรา คนที่เริ่มทานใหม่ๆก็ เพิ่มไข่นะคะหนึ่งหรือสองฟองนะคะ เพิ่มไข่ลงไปค่ะ ไข่ต้มหรือไข่ ไข่ดาวนะคะ แต่เราต้องใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ เราต้องใช้น้ำมันมะพร้าวในการทอด เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ แต่ได้ประโยชน์นะคะ ผงคะแนวนี้ก็ช่วยลดไขมันนะคะ ก็มีกาแฟ ผสมน้ำมันมะพร้าว จะให้พลังงาน ในระหว่างวัน เผาผลาญพลังงานในระหว่างวันดีมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตเดิมนะคะ บ้านเราก็จะบ้านเราก็จะเรียกว่านมเปรี้ยวเนาะ ถ้าบ้านเราเนาะ ก็เค้กที่ทำเมื่อวานนี้นะคะ เราก็จะไปราดนม นมเปรี้ยวเนาะ ราดโยเกิร์ต กล้วยก็ให้พลังงานในตอนเช้า ช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ให้อิ่มท้องอยู่ท้องนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ